กล้วยน้ำว้าที่ใช้นะครับเราจะใช้กล้วยน้ำว้าเปลือกเหลืองสำหรับขนมกล้วยเดี๋ยวเราจะทำการบดกล้วยก่อนนะครับ ได้เทคนิคมาจากร้านขายมะพร้าวให้เราเขย่านะ อันนี้แสดงว่าแก่ไปละนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นมะพร้าวทึนทึกนะครับเขาบอกว่าเขย่าแล้วเสียงน้ำข้างในจะไม่ค่อยมี มีแต่น้อยอ่าอันนี้แสดงว่ามะพร้าวทึนทึกนะครับแล้วเราก็มีเทคนิคในการเฉาะมะพร้าวด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเฉาะให้ดูนะลูกมะพร้าวนะครับเขาจะแบ่งส่วนเป็นสามส่วนนะจะมีเส้นแบ่งอยู่เห็นไหมครับส่วนที่ใหญ่ที่สุดนะครับกับส่วนที่เล็กสองส่วนเราจะเฉาะตรงเส้นแบ่งส่วนที่เล็กที่สุดนะครับเราก็จะสามารถแบ่งตัวมะพร้าวของเราเนี่ยได้ตรงกลางสวยนะครับใช้สันมีด ตัวนี้ก็ถือว่ามะพร้าวแก่เกินไปนะเพราะว่ากะลาเนี่ยดำแล้วนะครับถ้าเกิดเป็นมะพร้าวทึนทึกตัวกะลาเนี่ยจะยังขาวอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวกะทิแล้วนะครับเปลือกมันจะเข้มมากๆนะครับเฉาะไม่ตรงบริเวณของที่เป็นร่องฝั่งเล็กนะครับเวลาเฉาะมันก็จะไม่เป็นรูปทรงที่เราต้องการนะครับเราจะมาขูดมะพร้าวกันนะครับอุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่ามือแมววิธีการขูดเราจะขูดจากขอบลงไปนะครับแล้วเวลาขูดก็ขูดเบาๆนะครับเราจะได้เส้นที่มีความอ่อนนุ่ม คนให้น้ำตาลละลายเลยนะครับ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง คนแป้งสามอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ กะทิที่เราละลายน้ำตาลกับเกลือนะครับเราใส่ไปหนึ่งส่วนสาม นวดแป้งนะครับเป็นเวลาสิบนาทีครับ เสร็จแล้วก็เอาไปนึ่งได้เลยนะครับ